กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเบรกที่แล้วคุณขวัญคุณทำเรื่องนะคุณเรียกใครนายกอะไร
เออ นายกลี นายกลีเออทำไม
เนี่ยเนี่ยให้คนจำชื่อใหม่ไปนี่คนตกใจนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายคนสร้างความฮือฮามากเลยกับการวางไมค์ชั่วคราว
เออ อา
จะไปชิงเก้าอี้นายกเออ
ตอนแรกฉันเห็นรูปฉันคิดว่า Photoshop เอาจริง
ไม่ใช่ Photoshop พี่หญิงลีศรีจุมพลค่ะอย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไม่ใช่อันนั้นก็ปล่อยเขาเป็นไป
เออ ค่ะ
คือพี่หญิงลีเนี่ยตั้งใจจะลงชิงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคูเออ
อบต.
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จ้าอยู่บ้านเกิดเนี่ยแหละอุ้ยดอกดาวเรืองเต็มคอเป็นไงล่ะ
ค่ะ
โดยลูกทุ่งสาวบอกกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกว่าเป็นการตัดสินใจลงสมัครการเมืองท้องถิ่นในครั้งนี้เพราะว่าอะไรทนเสียงเชียร์ของพ่อแม่พี่น้องในตำบลไม่ไหวอยากให้พี่หญิงลีเนี่ยมาเป็นอบตหน่อยได้ไหมมาพัฒนาท้องถิ่นหน่อยคือปกติทั่วไปเนี่ยคนในพื้นที่เนี่ยพี่หญิงแกบอกว่าเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้วมีอะไรก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือดูแลกันก็เลยตัดสินใจเอางี้มาสมัครเลยดีกว่าเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆเราก็มองเห็นปัญหาหลายอย่างมาช่วยเหลือพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดมันจะดีที่สุดส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าอุ๊ยตายแล้วแบบนี้พี่หญิงลีสังกัดพรรคไหนจ๊ะ
เออ นี่ ค่ะ อืม
พี่หญิงลีบอกทันทีเลยว่าพรรคอิสระจ้าไม่ได้สังกัดกับพรรคอะไรเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ยังไม่คิดลงการเมืองระดับประเทศเอาท้องถิ่นก่อนเอาอบตก่อนจ้า
อืม
ถึงแม้ว่าจะมาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ยืนยันนะว่าถ้าได้เป็นอบตขึ้นมาจริงเป็นนายกอบตหญิงลีก็จะไม่วางไมค์ร้องเพลงนะจ๊ะยังร้องอยู่อ่ะเป็นไงไปฟังว่าที่นายกอบตหญิงลีค่ะ
เออยังไงอะ ค่ะ
ขอไปร้องเพลงบ้างได้ไหมถ้ามี สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามถามข่าวคราวหญิงลีที่หญิงลีอาสาลงสมัครนายกอบตบ้านคูนะคะ ความรู้สึกที่หญิงลีลงสมัครก็ตื่นเต้น เพราะว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องการเมือง แล้วหญิงก็คิดว่าอยู่ในชุมชนบ้านเรามีแต่พี่แต่น้อง ก็คงที่จะแนะนำและพูดคุยกันได้ ยังไงก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องตำบลบ้านคูแล้วก็พี่น้องทั้งประเทศค่ะยาวาหรือว่าตำหนิหญิงเลยนะคะหญิงก็ขอโอกาสเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองละค่ะ เปิดโอกาสให้พี่น้องได้เลือก คนใหม่ๆนะคะ วัยรุ่นหรือว่าคนที่มีไฟ ตอนนี้หญิงลีมีไฟนะคะ
อ่ะก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนนะจะได้เลือกมาก็ดูแล้วกันว่าใครทำดีใครทำได้ก็จะได้เป็น
อืม ขอโอกาสแน่จ้า
อืม
เออ นะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับความสวยของสาวคิมเบอร์รี่มาบอกกันนะคะ
ค่ะ
ในฐานะที่เธอนะเป็น Friends of Dove คุณผู้ชม ใครอยากผมสวย
ค่ะ
strong แบบสาวคิมเบอร์รี่
คุณดูผมฉันวันนี้พอจะได้ไหม
สุดๆอันนี้จะได้เธอเป็นหนึ่งเลยนะคะอ่ะ
เออ ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
Dove Thailand จัดงาน Dove Reborn Stronger เปิดตัวแคมเปญใหม่ที่ตอกย้ำแนวคิดผมเกิดใหม่แข็งแรงกว่าที่เคย โดยได้นางเอกชื่อดังคิมเบอร์ลี่แอนโรเทมัสในฐานะ Friends of Dove มาร่วมอวดลุคผมสวยสุขภาพดีสะกดทุกสายตา ในงาน Dove Reborn Stronger X Kimberly พร้อมแชร์ประสบการณ์จริงในการฟื้นบำรุงผมเสียให้กลับมาแข็งแรงกว่าเดิม ด้วยผลิตภัณฑ์ Dove Peptide Intense Repair ที่เธอไว้วางใจใช้อย่างต่อเนื่อง พร้อมเอาเคล็ดลับผมสวยด้วยนวัตกรรม Bio Protein Care Technology มาบอกผู้ที่มาร่วมงานให้ได้ทราบกันด้วย นอกจากนี้ตัวเธอยังร่วมสนุกกับกิจกรรมสุดพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะ พร้อมพูดคุยและถ่ายภาพกับแฟนคลับผู้โชคดีอย่างเป็นกันเอง ทำให้บรรยากาศอบอุ่นและคึกคักตลอดงาน แคมเปญ Dove Reborn Stronger นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการตอกย้ำภาพลักษณ์แบรนด์ที่ยืนหยัดเคียงข้างผู้หญิง ให้กล้าพลิกฟื้นความมั่นใจ พร้อมโชว์เสน่ห์จากเส้นผมที่สวยและแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็น Friend of Dove นะคะ แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆกับ Dove เรื่อย ๆ เลยค่ะ แฟน ๆ ชมเรื่อย ๆ เลยค่ะ พี่ช่างผมก็ชมเหมือนกันค่ะ ว่าช่วงนี้คือแบบผมมีน้ำหนักแล้วก็มีvolume สำหรับคนที่ผมแบบเสียหรือว่ามีปัญหาหนักนะคะ คิมก็ขอแนะนำตัว Dove Intense Repair ค่ะ จากที่ผมเคยเสียหนักมาก ๆ จากการแบบใช้อุปกรณ์ทำผมจากการที่ถ่ายละครหนัก ๆ อะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือกลับมาเงางามแล้วก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมค่ะ ก็เหมือน สโลแกนของ Dove เลยค่ะ ที่เป็น Dove Reborn Stronger ค่ะ
อืม
โอ้โห สุดยอดตัดภาพมาที่เชอรี่ แม้ลอนลอนมหาสมุทรเลย
เป็นไง
เหมือนใช้โดฟ
นี่อยากสวยมันต้องคิม เออ
เออ นะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะย้ำกัน เป็นภารกิจสำคัญของเหล่าแฟนคลับแฟนด้อมนะคุณผู้ชม กดโหวตที่สุดแห่งปีให้ศิลปินที่คุณรักกันด่วนๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร กดโหวตได้ลุ้นทองด้วย
นี่แหละรออยู่ตรงนี้แหละเออ
แจกทองทุกวันคุณผู้ชม แล้วเผลอปล่อยใจปล่อยจอยไม่ได้เลยจริงๆนะพี่ๆแม่ๆ
ค่ะ
เพราะว่าคะแนนมีการเปลี่ยนทุกวินาที ย้ำทุกวินาทีจริงๆ มีการสลับอันดับขึ้นลงกันตลอดเลยค่ะ เรามาอัปเดต สาม หมวดในสาขาบันเทิง ที่รอลุ้นกันว่าใครกันนะ จะได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ขึ้นจอ เอ็ม บี เค กลางกรุงเทพ แล้วก็ไปโลดแล่นเฉิดฉายที่ Times Square มหานครนิวยอร์กนั่นเองคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่าค่ะ
อืม
สาม อันดับตอนนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งพลิกไปพลิกมาในที่สุดก็พลิกมานำแบบสุดเตอตื่นเต้นเลย
เออ
ฝ้ายพีรยาจากหมวด Rising Star คุณผู้ชมค่ะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะน้องฝ้ายนะคะ
อุ๊ยรักเขา
อันดับที่สองขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ น้องต้นข้าวสุปรียาบอกเลยสองอันดับนี้นะเบียดกันไปเบียดกันมาจริงๆ
อืม อื้อฮือ
จากหมวดลูกทุ่งหมอลำที่สุดแห่งปีน้องต้นข้าวนะอันนี้จำไว้ให้ดีๆ
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่สามค่ะ ตอนนี้ยังเป็นตัวแทนจากหมวดคู่จิ้นหญิงหญิงน้องฟรีนแล้วก็เบกกี้ยังแรงอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคะแนนสูสีตีคู่กันไม่หยุดแบบนี้นะคะ ทุกบ้านทุกด้อมประมาทเลยไม่ได้นะพ่อพ่อแม่แม่กดโหวตกันเลยค่ะได้ตลอดแบบโหวตฟรีด้วยนะ หรือจะแบบพรีเมียมแบบจุใจก็จัดไปเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนนะทุกคะแนนของทุกคนคือกำลังใจของศิลปินที่คุณรักค่ะ แถมยังได้ลุ้นทองไปกับไทยรัฐทุกวันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ปังปังเฮงเฮงรักใครชอบใครโหวตด่วนๆได้เลยนะคะ พูดก็พูดช่วงนี้เรื่องลูกหนี้เจ้าหนี้กลับมาอีกแล้วค่ะ
โอ
คดีเด็ดคนดังมีมาให้เราอัปเดตกันรายวัน
้
วันนี้คิวคุณดิวอริสราแล้วกันหลังจากเจ้าหนี้คุณเมวาสนาค่ะออกมาพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองบอกว่าตอนนี้ไอ้เงินที่ว่าจะได้จะได้เนี่ยนะยังไม่ได้คืนสักกระแดงเดียวเออไปย้อนฟังเสียงคุณเมวาสนากันหน่อยค่ะ
ก็น่าจะอยู่ในช่วงหาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยังไม่ได้รับสักงวดเลย สัญญาเรื่องผ่อนชำระ เท่าที่เช็คก็ยังไม่ได้นะ ก็แต่ว่าในสัญญาเขาก็บอกว่าหนึ่งปีเนาะ
อ่าชาวเน็ตก็ตั้งคำถามว่าคุณดิวยังอยู่เมืองไทยอีกหรือเปล่าล่ะล่าสุดค่ะคุณกวางเดอะเฟสหนึ่งในคนสนิทของคุณดิวอริสราออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันเจ้าตัวเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังมานะบอกว่าตอนนี้ดิวอริสราเนี่ยยังทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินใช้หนี้ค่ะยืนยันว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้คิดจะหนีหนี้แต่อย่างใดส่วนตัวกวางเองก็รู้สึกสงสารดิวเหมือนกันเพราะว่าสิ่งที่ดิวเจอมันก็หนักหนาเหลือเกินค่ะทุกวันนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจเพื่อนอยู่เรื่อยๆคิดว่าอะไรที่เพื่อนทำผิดพลาดไปก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็อยากให้ดิวเองเนี่ยแก้ไขทุกอย่างให้มันถูกต้องค่ะแล้วก็เชื่อว่าดิวเนี่ยจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็ให้กำลังใจนางเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่นางเจออยู่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าในสิ่งที่เห็นนะนางก็ตั้งใจที่จะทำงานหาเงินเพื่อเพื่อมาใช้หนี้จริงๆอะไรเงี้ยในตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอะไรที่มันผิดพลาดมันก็ผิดพลาดได้เพราะคนเรามันผิดพลาดได้อยู่แล้วแต่แค่ต้องแก้ไขแต่ต้องก็เราก็ต้องแก้ไขให้ถูกต้อง
ไม่หนีเนาะ
ใช่ใช่ก็นางไม่หนีนางไม่หนีก็เห็นเห็นตลอดว่านางก็ตั้งใจทำงานหาเงินมามาเพื่อทำตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยได้แต่ให้กำลังใจให้เขาแล้วกันว่าให้เขาผ่านวิกฤตไปให้ได้